พอดีว่า Yok ได้ไปเที่ยวอำเภอสัตหีบนะคะ แล้วก็ได้มีโอกาสไป สักการะนะคะ เสด็จเตี่ยกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ค่ะ ก็กราบขอพรนะคะ ช่วงนั้นก็อาจจะเป็นในขอพรในเรื่องของความรักนะคะ อยากที่จะ เจอคนดีๆนะคะ และหลังจากนั้น Yok ก็กลับมา
แล้วก็มีรุ่นน้องได้แนะนำจึงทำให้ได้รู้จักกับพี่นพค่ะ
ในส่วนของทางผมก็มีเพื่อนรุ่นน้องคนหนึ่งได้ แนะนำ Yok แล้วก็ได้มีโอกาสได้ ไลน์คุยกันได้โทรคุยกัน แล้วก็ได้มีโอกาสได้พบกันก็ตามสเต็ปครับ
Yok ได้คุยกับพี่นพนะคะ ก็มีความรู้สึกว่า พี่นพเขาเป็นผู้ชายที่อบอุ่น นะคะ แล้วก็น่าจะ สามารถนะคะดูแล Yok ได้ แล้วก็น่าจะเข้ากับครอบครัวหรือว่าเพื่อนๆคนรอบข้างกับ Yok ได้นะคะ ที่สำคัญเขา มีบุคลิกที่เป็นคนใจเย็นมากๆเลย ก็เลยมีความรู้สึกว่าอยากที่จะพัฒนาความสัมพันธ์นะคะกันต่อไป
จำได้ว่าเจอกันครั้งแรกครับ เจอพบหน้ากันครั้งแรกที่ Fitness First รู้สึกว่า Yok เป็นคนที่น่ารัก แล้วก็ เป็นคนที่ดู friendly คุยกันภาษาง่ายๆ เข้าใจง่าย ก็หลังจากนั้นก็เลยได้มีโอกาสได้พัฒนาความสัมพันธ์มาเรื่อยๆครับ จุดที่เห็นได้ชัดที่สุดก็คงจะเป็นเรื่องของความน่ารักของ Yok Yok เป็นคนที่น่ารักทั้ง ภายนอกและภายใน เป็นคนมองโลกในแง่ดี คนรอบข้างอยู่กับ Yok ก็จะมีความสุขไปทุกคน และ Yok ก็มีครอบครัว คุณพ่อคุณแม่คุณอาที่น่ารัก มีครอบครัวที่อบอุ่น ซึ่งการที่ ได้ไปอยู่เป็นส่วนหนึ่งของครอบครัว ก็ถือว่า เป็นโชคดีที่สุดของผม แล้วก็อย่างที่บอกครับว่า Yok เป็นคนที่น่ารักทั้งภายนอก แล้วก็ภายใน จึงเป็นเหตุผลสำคัญที่สุดที่ผม อยากจะใช้ชีวิตอยู่กับ Yok ไปตลอดชีวิตครับ
I found a love for me. Well, darling, just dive right in and follow my lead. Well, I found a girl, beautiful and sweet. Well, I never knew you were the someone waiting for me. 'Cause we were just kids
สวัสดีครับ
ไปก่อนดิ
ไปไหนอะ ไปไหนครับ
โอ้ยผิดด้านแล้ว
หาไม่เจอ เออ
ก็บอกว่าให้สีขาว
ก็ วันนี้ก็ มีหลายสิ่งที่เกิดขึ้น แต่ว่าสิ่งที่ผ่านมาก็อาจจะมีอะไรที่เข้าใจไม่ตรงกันบ้าง ก็แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือ ต่อจากนี้ไป พี่ก็อยากจะอยู่กับหนูตลอดชีวิต
We are still kids, but we're so in love, fighting against all odds. I know we'll be alright this time. Well, darling, just hold my hand. Be my girl, I'll be your man. I see my future in your eyes. Baby,
หยกก็มีความรู้สึกว่าพี่นพเนี่ยนะคะ สามารถที่จะดูแลหยกได้แล้วก็รับในความเป็นตัวหยกได้นะคะแล้วก็ รักทุกคนที่หยกรักด้วยนะคะก็เลยมีความรู้สึกว่า โอเคคนคนนี้แหละนะคะที่เราจะฝากชีวิตไว้กับเขาแล้วก็ อยากอยู่กับเขาไปตลอดชีวิตค่ะ
ในใจส่วนลึกแล้วเนี่ย ก็คิดว่าในชีวิตเนี้ยครับ ไม่คิดว่าจะมีโอกาสได้มีโอกาสแต่งงาน แล้วก็ไม่มีโอกาสคิดว่าจะมีชีวิตคู่กับใคร ก็ จนได้มาเจอหยก ก็ต้อง ขอบคุณหยก ที่เข้ามาในชีวิต และทำให้รู้สึกได้ เปลี่ยนความคิดของพี่เอง จากการที่ไม่เคยคิดจะแต่งงาน ก็รู้สึกว่า คนนี้แหละ Yok นี่แหละที่ทำให้รู้สึกว่าอยากจะมีชีวิตคู่ อยากจะมีใครสักคนหนึ่ง เดินด้วยกันตลอดไป ขอสัญญาว่า ต่อจากนี้ไป ก็จะพยายามประคับประคอง จะดูแลกันและกันอย่างนี้ตลอดไป
Perfect tonight.